สวัสดีค่ะ
วันนี้จะไปไหน
อยากกินน้ำให้โชค
ไปดัว ไปยัง ย่างไปเลย
โดยตีมันเด้อ
เออ ได้ตีมันให้
ตีด้วย กล้วยขาว
ไป เฮาไปป่ากล้วยปะ ย่างไป บ่มีหยังไป
บ่มีหยัง
แม่น บ่มีหยังดอก พิมพ์หันหน้ามานี่ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่นาใครคะ นาไผ
นาของโคตร
นาพ่อใหญ่กา ไปยัง ไปหาพ่อใหญ่กา ย่างดีๆ เด้อ เบิ่งว่าเพิ่นไถอิหยังออกพุ้นนะ เห็นปะ ไปย่างไป เพิ่นเผาดำหมดเลยเบิ่ง สีดำหมดเลย ไปย่าง
ไปทางพี้บ่
ไปตรงไปก่อน แล้วค่อยไปเลี้ยวทางพุ้น เราจะไปป่าข้าวโพดกันนะคะ ตรงนู้น นู่น ไป ไก่คือมาอยู่พี้วะพิมพ์ เออ ดำเบิดเลยน่ะ เพิ่นเผาเฟียง อ้ายขาว อ้ายบ่ดำดอก อ้ายขาว ขาวคือหยัง
น้องพิมพ์ดำ
เออ แม่น้องพิมพ์ดำ อ้ายขาวเนาะ
พี่ต้อยขาว
แม่น เว้าถูกต้อง ไปเฮา
พิมพ์ดำ พิมพ์ขาว
เออ แม่น ระวังงัวเด้อตัวหน้านะ เออ แม่นไปทางนั้นล่ะ ไปเลย ไปหดสวนกันนี่นะ ย่างดีๆ เด้อ ตกกันแทนนะ ดำเด้ เลี้ยว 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 ไปไสเนี่ย ไปไส
ไปทางพี้
เออ ไปทางพี้ก็ไป
เออ มันบ่ตกไฮ่นาดอก
เออ มันบ่ตกไฮ่นาดอก
ก้อนหิน ก้อนหิน
ก้อนหิน ผู้ใดมาไถนาวะ
ผู้ใดมาไถนาวะ
เออ ผู้ใดมาไถนาวะ ตกคันแทนาบ่เอาเด้
โอ้ ลงไป
โอ้ ย่างดีๆ
ไปทางพี้บ่
ไปเลย ย่างไป
ไปกันเลย
ไปกันเลย ไปกันเลย
ไปทางพี้บ่
เออย่างไป
มันก็
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เออ เออ ย่างดีๆ ผู้ใดนะ พ่อใหญ่ลัน เห็นบ่
ไปทางพี้บ่
บ่ไปทางพี้ ทางนั้นหมาหลาย
หมาหลาย
หมาหลาย หมาหลาย หมาหลาย หมาหลาย
หมาอยู่ไส
หมาอยู่กกบักค้อ
หมาอยู่ไส
อยู่กกบักค้อ พ่อใหญ่การบ่ล่ะ พ่อใหญ่การหรือพ่อใหญ่ลัน ไปย่างไป พิมพ์หันหน้ามานี่ วันนี้เราจะไปไหนคะ ไปไส มื้อนี้ไปไส หันหน้ามาก่อน
ไปกับไอ้โชค
ไอ้โชคอยู่ไส
ไอ้โชคอยู่กับยายกบ
ไอ้โชคบ่ได้อยู่กับยายกบเด้ล่ะ มีแต่ยายกบเด้นั่นน่ะ ไอ้โชคอยู่บ้านพุ้นน่ะ <laughs> แม่นๆ ไอ้โชคอันนั้นน่ะ ใส่หมวกหัวใสๆ นั่นน่ะ
นี่โชคบ่
บ่แม่น มันบ่แม่นบักโชค
นี่อยู่คุณสวน
มันไม่ใช่ไอ้โชคนะคะ มันคือถุงยาง ไปไป บักโชคอยู่หั่นแหละ โอ้ย ย่างดีๆ คิตตี้ เออ ไปเล่นกับ
มันอยู่ไส
ไอ้โชคมันอยู่บ้านมันพุ้น ไปหาพ่อใหญ่กาไป พ่อใหญ่กาคือพ่อใหญ่ลันนั่น งัวไผน่ะพิมพ์ แม่นงัวแม่ใหญ่หลาบ่
บ่แม่น
มาพี่ มา ไปย่างออกก่อนไป คิวมันไปเล่นบ้านแล้ว พ่อใหญ่กาปลูกอิหยังน่ะ ข้าวโพดเฮาต้นใหญ่แล้ว ต้นใหญ่แล้ว ไปยัง พ่อใหญ่กา เอ้ย พ่อใหญ่ลันนี่ดีวะ ไปยัง มาเล่นนะเสีย บอกแฮงเปียงมาเล่น
มาเล่น
ไอ้โชคอยู่สวนนั่นน่ะ นั่นน่ะ มันนั่งหลกหญ้าอยู่นั่นน่ะ มันบ่มีบักโชค เออ บักโชคนั่งหลกหญ้าอยู่หั่นล่ะ ใจมีแต่ปอง
อยู่มันอยู่ไส
นั่นๆ มันนั่งอยู่หลังป่าข้าวโพดนั่นน่ะ ย่างไป อ๋อ ใช่ บ่แม่นบักโชค ย่างไปอีก มันอยู่ป่าข้าวโพดน่ะ
อยู่ป่าข้าวโพด ก็โชคที่นี่เนาะ
ไอ้โชค
ไอ้โชคที่ไหน นี่กบ
โอ้เด้เป็น สังสรรค์กันกับว่าเวลา ร่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเล่นเล่นลมเย็นเย็น ไปทางนี้ ได้พัดผ่านเราเด็ด
กูมีน้ำผู้ใด
ย่างไป หนอนจะกินเด้ อยู่บ้านพ้องแก้มอยู่ทางนา
นี่กูไปซื้อที่ไหน
ย่างไป
นี่ ไอ้โชคอยู่ไส
อ้ายตั๋ว ไอ้โชคบ่ได้อยู่นี่ ไอ้โชคอยู่บ้านพุ้นน่ะ
เดี๋ยวเล่นนำไอ้โชค
ขี้คร้านไปปะ เฮาไปเบิ่งผักปะ ผักนี่แล้วปะ นะ จะไปจับ แล้วฉีดยา มันสกปรก
มาเบิ่งหยัง
เบิ่งผักเกิดแล้ว เริ่มบานแล้ว เบิ่งผักบุ้งอันนี้เหรอ เขี่ยคิ้วอะ
นี่กูพาไปเบิ่งหยัง
ไปเบิ่งอีหยัง
อยากไปเล่นนำไอ้โชค
ไปเบิ่งบักแตงโมปะ
เออ มาบ่ได้ครับ
เป็นหยัง
ขี้ตม ขึ้นมานี่
พาเบิ่งบักแตงโมทางพี้นะ มีแต่ขี้ตม
ขี้ตม
นี่ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว
แตงโม
ยังไงดี ปล่อยก่อน ย่างไป นี่คือ แตงโมใหญ่แล้ว
แตงโมอยู่ไส
มันเดียวแตงโม
แตงโมมันเป็นหยัง
ย่างไป มันสิเป็นหน่วย เฮาก็สิได้กินแตงโมสีแดงๆ ไปย่างทางนี้
แตงโมสีแดง
แตงโมสีเรด
สีเรดมันไปบ่ได้หยัง
มันไปบ่ได้ มันคาหยังละบัดนี้ มันข้ามหนองข้ามฝั่งไม่ได้ นี่คือสวนแตงโมนะคะ ข้าวโพดใหญ่แล้ว
แตงโม
อ่ะ อุ้ย เพมมา มาลาท่านผู้ชม เพม
แตงโมสีเขียวบ่ไข่ อุ้ย จอยบ่ได้กิน บ่ได้กินเลย บ่ได้กินเลย
มาลาท่านผู้ชมก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะคะ
กดซับสไครบ์นะคะ นี่พี่จ้อยกินบ่ได้กิน